ง่วงนอน แต่เด็กคนนี้ไม่ยอมนอน ผู้ใหญ่นะง่วงง่วง แต่ทำไมเด็กมันไม่ง่วงอะเนี่ย เล่นนั่นเล่นนี่อยู่ได้ เอาหยอดบอลลงไปดิ ไปหยอดบอลลงไป บอลหยอดลงไป อย่ากัดเป็ด เฮ้ย จะกินเป็ดเหรอ อร่อยเลยคะ กินเป็ดอร่อยไหมคะ หยอดบอลลงไป อ่ะอีกลูกนึงไปไหนอะ บอลอีกลูกนึงไปไหน เออ หาสิสีแดงนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวตก อันนี้อ่ะ นี่ไง เด็กอะไรไม่ยอมนอน แต่ผู้ใหญ่อย่างเราง่วงแล้วง่วงอีก <laughs> เอาบอลเอาบอลเอาบอลไปโยนเอาบอลไปโยน เร็วๆ แม่น่ะง่วงนอน แต่ทำไมเด็กรุ่นนี้ไม่ง่วงนอนกันนะ อ่ะไปช่างแต่งหน้าไหมเอา เออเออ ไม่ใช่เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้นี่เนี่ยใส่ตรงนี้ลงเนี่ย นะเนี่ย นี่ ทำไมหน้าบูดจัง ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็วๆฮะ อะไร เสียงใคร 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 ฮะ ฮะ โยน โยนใส่เนี่ย โยนใส่อังปังอ่ะ โยนใส่ โยนใส่เนี่ย เอาใส่เนี่ย ไวๆ เอาตีนขึ้นไปทำไมนะ นี่ นี่ ตัวนี้ อย่าทำนี่ อ่ะ เล่นมือถือ กดดิ กดมือถือดิ โอ้ย จูบปากคุณนะ โอ้ย โอ้โห อ่ะ ลูกบอล อันนี้ นั่นเนี่ย ลูกบอล เออ เออ โอ้ย อ่ะ โอ้ย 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 เจ็บไหมน่ะ ฮะ ลุกขึ้นมา เออ เอา เอา ไว้ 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 เออ เอา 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 ตกแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 นี่แม่เอาให้ แม่เอาให้ มานี่ ไปเร็ว ไปเอาเลย ไปเอา ไปเอานั่น เอา เอา คลานตามพ่อ เอา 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 พ่อเพิ่นไปแล้ว พ่อไปแล้วลูก พ่อไปแล้ว มาเล่นนี่ มาเล่น ตก ตก เดี๋ยวเร็ว โอ้ย มันจะตก โอ้ย เบื่อ